ประกาศสำนักพระราชวัง เรื่องสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสวรรคต ตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงพระประชวรจากภาวะติดเชื้อในกระแสพระโลหิต แม้ว่าคณะแพทย์จะถวายการรักษาอย่างสุดความสามารถแล้ว แต่พระอาการทรุดหนักลงตามลำดับถึงวันศุกร์ที่ 24 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 เวลา 21:21 น.เสด็จสวรรคต ณ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ด้วยพระอาการสงบ สิริพระชนมพรรษาปีที่ 93
เมื่อลมฝน บนฟ้า มาลิ้ว ต้นไม้พลิ้ว ลูกกิ่งใบ เหมือนจะเอ็นรากคลอนถอนไป แต่เหล่าไม้ยิ่งกลับงาม
หัวใจของพสกนิกรทั่วประเทศเต็มไปด้วยความเศร้าโศกเมื่อสำนักพระราชวังออกแถลงการณ์เรื่องการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเมื่อวันที่ 24 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 ณ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สิริพระชนมพรรษา 93 พรรษา พระองค์ทรงเป็นดั่งแม่ของแผ่นดินผู้เปี่ยมด้วยพระเมตตาอย่างหาที่สุดมิได้พระราชกรณียกิจนานับประการของพระองค์ได้วางรากฐานแห่งความมั่นคงให้แก่ประเทศชาติทั้งด้านศิลปะวัฒนธรรมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและการยกระดับคุณภาพชีวิตของพสกนิกรให้ดียิ่งขึ้นอย่างยั่งยืน จังหวัดสงขลาโดยนายโชตินรินทร์เกิดสมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานำหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการเจ้าหน้าที่และประชาชนทุกหมู่เหล่าประกอบพิธีถวายน้ำสงพระบรมศพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์และร่วมสวดพระพุทธมนต์อุทิศถวายเป็นพระราชกุศล เพื่อแสดงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้โดยมีจิตอาสาพระราชทานและเจ้าหน้าที่ร่วมดูแลอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนเพื่อให้พิธีดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยและสมพระเกียรติขณะเดียวกันประชาชนชาวสงขลา ต่างพร้อมใจแต่งกายชุดสุภาพสีดำร่วมแสดงความอาลัยและความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่านผู้เป็นดั่งศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติทรงเป็นแรงบันดาลใจให้ประชาชนดำเนินชีวิตด้วยความพอเพียงเสียสละและทำความดีเพื่อส่วนรวม
แรกเห็นในเฟซไม่รู้ว่าจะเป็นข่าวจริงหรือข่าวปลอมแล้วพอตี 5ก็เห็นลงในหลายช่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คงจะเป็นข่าวจริง ก็ใจหายเหมือนกันนะคะ
แล้วพี่ก็ดูหลายหลายข่าวพอดูอ๋อใช่แล้วพระองค์ท่าน ไม่มีกับเราแล้วพี่ก็รู้สึก เสียใจมากเลย
ก็ บอกไม่ถูกเลยอะค่ะ คือความเสียใจมัน พอทราบข่าวแล้วก็บอกไม่ถูก มันตันไปหมดเลย
เสียงแห่งความอาลัยที่ก้องกังวานอยู่ในใจของประสบกนิกรชาวสงขลาคือคำมั่นจากหัวใจที่จะสืบสานรักษาและเดินตามรอยพระราชปณิธานแม่ของแผ่นดินเพื่อให้พระราชกรณียกิจอันทรงคุณค่ายังคงดำรงอยู่คู่แผ่นดินไทยตราบนานเท่านาน
ก็ขอน้อมส่งพระองค์สู่สวรรคาลัยนะคะ แล้วก็พระองค์จะทรงสถิตอยู่ในใจของพวกเราตลอดไปนะคะ
เหมือนคุณงามความดีของท่านเนี่ยประชาชนชาวไทยก็ไม่มีวันลืมใช่ไหมคะแล้วก็ท่านเนี่ยมีพระมหากรุณาธิคุณต่อคนไทยทุกอย่างเพราะฉะนั้นเราก็เห็นท่านทรงงานหนัก
ป้าเคยบอกลูกหลานทุกคนพี่น้องคนว่าลูกเกิดมา เราต้อง ทดแทนบุญคุณของแผ่นดินนะคะแล้วเราต้องมีความซื่อสัตย์กตัญญูต่อผู้มีพระคุณทุกคนนะรวมทั้งท่านพ่อหลวงด้วยนะคะนี่ก็เดินตามรอยของพ่อหลวงมาตลอดเลยค่ะ ตั้งแต่ปี59รับ ชุดจิตอาสามาด้วยลูกค่ะ แล้วก็ขอให้พระองค์ไปสู่สวรรคาลัยอย่างมีความสุขและให้ก็ไปเจอพ่อหลวงด้วยค่ะ
พระพรหมช่วยอำนวยให้ชื่นช่ำ เพื่อจะนำดับความร้อนใจ น้ำฝนหลั่ง ลงมา จากฟ้า แดนไกล พืชพันธุ์ไม้ชื่นยืนยง
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายโชตินรินทร์เกิดสมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่สิบเอกบุริศระดาชัยซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์คนร้ายใช้อาวุธปืนและบุกปล้นชิงทองร้านทองเยาวราชกรุงเทพสาขาบิ๊กซีสุไหงโกลกเมื่อวันที่ 5 ตุลาคมที่ผ่านมาอย่างความปลื้มปิติแก่ผู้ได้รับบาดเจ็บและครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรหรือวันนวมินทรมหาราชประจำปี 2568 นายโชตินรินทร์เกิดสมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้นำส่วนราชการและประสบกนิกรชาวสงขลาร่วมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ 9 พระมหากษัตริย์ผู้ทรงมีคุณูปการอันยิ่งใหญ่ต่อแผ่นดินโดยมีพิธีสวดเจริญพระพุทธมนต์พิธีทำบุญตักบาตรถวายข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสามเณรเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและพิธีวางพวงมาลาเพื่อรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่ออาณาประชาราษฎร์ นายโชตินรินทร์เกิดสมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานำคณะผู้บริหารส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประสบกนิกรชาวสงขลาวางพวงมาลาเนื่องในวันปิยมหาราชประจำปี 2568 ณ ลานหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์อำเภอหาดใหญ่เพื่อรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ซึ่งเป็นที่รักของปวงชน นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่จังหวัดสงขลาเยี่ยมและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทหารและอาสาสมัครทหารพรานที่รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนใต้พร้อมยืนยันว่ารัฐบาลจะดูแลและเยียวยาผู้เสียสละอย่างเต็มที่จากนั้นนายกรัฐมนตรีและคณะเดินทางไปวัดมหัตตมังคลารามหรือวัดหัดใหญ่ในกราบสักการะพระพุทธมหัตตมงคลปิดทองหัวใจพระเพื่อความเป็นสิริมงคล พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเดินทางนมัสการพระวชิระสุนทรเจ้าอาวาสวัดนาทวีเพื่อความเป็นสิริมงคลและหารือเกี่ยวกับบทบาทของสถาบันศาสนาในการสร้างสันติสุขก่อนเดินทางไปยังโรงพยาบาลสงขลานครินทร์เยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทหารที่บาดเจ็บจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงและปล้นร้านทองในจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ 5 ตุลาคมที่ผ่านมาเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ นายพิพัฒน์รัชกิจประการรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมร่วมชมการแข่งขันฟุตบอลการกุศลสงขลา PAO Charity 2025 ซึ่งอบจ.สงขลาร่วมกับภาคเอกชนจัดขึ้นเพื่อระดมทุนช่วยโรงเรียนขาดแคลนและสนับสนุนกิจกรรมกีฬารายได้นำไปพัฒนาโรงเรียนโครงสร้างพื้นฐานด้านกีฬาและสนับสนุนเยาวชนโดยมีการแข่งขัน2คู่ได้แก่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดพบ BG ปทุมยูไนเต็ดและสงขลา FC พบตรังกานู FC จากมาเลเซียบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคัก
นะครับเอาละครับยกมาตรงนี้ได้ตวัดจริงแล้ว 1-0 ไปเลยครับโอ้โหจังหวะของโรเบิร์ตซูครับ1-0นาทีที่12ครับ
นางสาวสปิดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมพร้อมคณะลงพื้นที่มัสยิดอันซอรูอิสลามอำเภอสะเดาเปิดงานการกุศลซ่อมแซมศูนย์อบรมศาสนาและจริยธรรมพร้อมมอบเงินสนับสนุนชมดิเกฮูลูการสาธิตทำขนมพื้นถิ่นและเยี่ยมชมมัสยิดเน้นการพัฒนาพิพิธภัณฑ์อัลกุรอานและโบราณสถานในจังหวัดชายแดนใต้เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจ นายธนกรวังบุญคงชนะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนำคณะดีพร้อมหนุนหลักสูตรฝึกอาชีพระยะสั้นเค้กกล้วยหอมและโดนัทแฟนซีให้ผู้เข้าอบรมพื้นที่คลองอุตภเปาอำเภอหาดใหญ่เพื่อเพิ่มทักษะสร้างอาชีพและรายได้พร้อมสนับสนุนสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำภายใต้นโยบายอุตสาหกรรมคู่ชุมชนเพื่อให้ผู้เข้าร่วมต่อยอดธุรกิจขนาดเล็กได้จริง นายอามิน มะยูโซะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดโครงการผ่าตัดทำหมันและฉีดวัคซีนสุนัขแมวในตำบลสำนักขามอำเภอสะเดาพร้อมมอบอาหารสัตว์และไข่ไก่แก่เกษตรกรพร้อมชมนิทรรศการให้คำปรึกษาเพื่อควบคุมโรคพิษสุนัขบ้ายกระดับคุณภาพชีวิตคนและสัตว์และสร้างรายได้แก่ชุมชน
Somebody save your soul, 'cause you've been sinning in the city. I know too many troubles, all these lovers got you losing control. You like a drug to me, a luxury, my sugar and gold. I want the good life every good night, you're a hot one to hold. 'Cause you don't even know. I can make your hands clap. Said I can make your hands clap. Said I can make your hands clap.
3 2 1 action ครับ
I can make your hands clap. That I can make your hands clap. My flesh is searching for your wisdom, that's don't ever deny. Feel no conviction, grips of I can only sweeten your wine. But you don't even know I can make your hands clap. Said I can make your hands clap. Every night when the stars come out, am I the only living soul around? Need to believe you could hold me down, 'cause I'm in need of something good right now. We could be screaming till the sun comes out, and when we wake, we be the only sound. Get on my knees and say a prayer, change round. That I can make your hands clap. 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 So can I get a hand clap?
จังหวัดสงขลาร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชน หน่วยงานภาครัฐ และเครือข่ายโอท็อปจัดงานมหกรรมโอท็อปทั่วไทย ร่วมใจสู่เสน่ห์สงขลา รวมกว่า 250 บูธจาก 5 จังหวัดภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย และทั่วประเทศ เพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจฐานราก พัฒนาผลิตภัณฑ์โอท็อปและเชื่อมโยงตลาดทั้งในและต่างประเทศ โดยมีนายโชตินรินทร์เกิดสมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานเปิดงาน สมาคมไทยจีนจังหวัดสงขลาร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน จัดงานสืบสานประเพณีไหว้พระจันทร์ประจำปี 2568 ระหว่างวันที่ 3-6 ตุลาคมที่ผ่านมา ณ โรงเรียนศรีนครมูลนิธิ อำเภอหาดใหญ่ เพื่อสืบสานวัฒนธรรมจีน กระตุ้นเศรษฐกิจ และส่งเสริมการท่องเที่ยว โดยมีนายสังคมเกิดก่อรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานเปิดงาน เทศบาลนครสงขลาจัดพิธีสมโภชและสืบสานประเพณีห่มผ้าองค์เจดีย์หลวงเขาตังกวน ประจำปี 2568 ระหว่างวันที่ 6-7 ตุลาคม โดยมีนายสังคมเกิดกอ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานอัญเชิญผ้าขึ้นห่ม องค์เจดีย์หลวงบนยอดเขาตังกวน ซึ่งประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุเพื่อเสริมสิริมงคล สืบทอดพระพุทธศาสนา และอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นให้คงอยู่สืบไป ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยนางปวีริสาเกิดสมนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลานำพุทธศาสนิกชนชาวสงขลาร่วมทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะเนื่องในวันออกพรรษา 2568 เพื่อสืบสานประเพณีอันทรงคุณค่าที่ชาวสงขลาปฏิบัติสืบทอดกันมาอย่างยาวนาน ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานเปิดงานประเพณีลากพระและตักบาตรเทโว 2568 โดยมีขบวนเรือพระจากวัดต่างๆตกแต่งอย่างวิจิตรงดงามซึ่งมีนางรำร่วมร่ายรำหน้าเรือพระขณะที่ประชาชนร่วมแขวนขนมต้มและร่วมทำบุญตามประเพณีบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคัก ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาบรรยายพิเศษแก่นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาเรื่องการนำนโยบายรัฐบาล 5 ด้าน 15 โครงการไปปฏิบัติในจังหวัดพร้อมย้ำหลักคุ้มค่าประสิทธิภาพและความสุขของสังคมพร้อมถ่ายทอดหลักการทำงานข้าราชการ 10 ประการเพื่อสร้างความเข้าใจและแรงบันดาลใจให้นักศึกษา นางปวีริสาเกิดสมประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสงขลาพร้อมสมาชิกแม่บ้านมหาดไทยร่วมคิกออฟปลูกผักยกแคร่ที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเพื่อปลูกผักปลอดสารพิษบริโภคในครัวเรือนลดรายจ่ายส่งเสริมสุขภาพและพัฒนาเป็นแหล่งเรียนรู้สาธิตการปลูกผักตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงพร้อมเลี้ยงไข่ไก่และจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อนสร้างความมั่นคงทางอาหารและการจัดการขยะอย่างยั่งยืน ในสังคมเกิดก่อรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเปิดกิจกรรมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวและหน่วยทันตกรรมปี 2568 ให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไปทันตกรรมตาแพทย์แผนไทยกายภาพบำบัดคัดกรองมะเร็งและตัดแว่นตาฟรีแก่ผู้ด้อยโอกาสภายใต้โครงการเทิดพระเกียรติ 125 ปีสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเพื่อสร้างระบบสุขภาพที่เข้าถึงประชาชนทุกกลุ่ม นายโชตินรินทร์เกิดสมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเปิดศูนย์อำนวยการป้องกันและบรรเทาอุทกภัยเทศบาลนครหาดใหญ่ประจำปี 2569 เพื่อเตรียมพร้อมรับมือฝนตกหนักระดมเจ้าหน้าที่และอุปกรณ์โดยแบ่งงานเป็นฝ่ายเตรียมการปฏิบัติและฟื้นฟูพร้อมจัดชุดเคลื่อนที่เร็วศูนย์พักพิงและหน่วยสาธารณสุขเคลื่อนที่เน้นลดผลกระทบต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ทัพเรือภาคที่ 2 และจังหวัดสงขลา ตรวจความพร้อมศูนย์บรรเทาสาธารณภัยทัพเรือภาคที่ 2 เพื่อเตรียมความพร้อมรับมืออุทกภัย วาตภัย และภัยพิบัติช่วงฤดูมรสุม ครอบคลุมพื้นที่ชายฝั่งอ่าวไทยตอนล่าง รวมทั้งกำลังพล ยุทโธปกรณ์และเครื่องมือทางบกและทางทะเล เน้นความรวดเร็วในการปฏิบัติเพื่อช่วยเหลือประชาชนอย่างทันท่วงที ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลามอบทุนสวัสดิการแก่สมาชิกกองอาสารักษาดินแดน และทุนการศึกษาให้บุตรธิดาที่มีผลการเรียนดี ประจำปี 2568 จำนวน100 ทุน ทุนละ 3,000 บาท รวมมูลค่า 300,000 บาท ครอบคลุมสมาชิกอส.จาก 16 อำเภอ ซึ่งเป็นรายได้จากโครงการวิ่งสมิลาฮาฟมาราธอน 2025 พร้อมเน้นย้ำ ทุนการศึกษานี้ไม่เพียงช่วยค่าใช้จ่ายด้านการศึกษา แต่ยังสร้างแรงบันดาลใจให้เยาวชนลูกหลานอส.ตั้งใจเรียน เติบโตเป็นคนดีและเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาจังหวัดสงขลาและประเทศชาติต่อไป นายชูชีพธรรมเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา ร่วมเป็นประธานเปิดการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบ PT กรังปี 2025 ร่วมกับผู้บริหารจากบริษัท PTG Energy จำกัด และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ซึ่งเป็นสนามสุดท้ายและชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อส่งเสริมกีฬามอเตอร์สปอร์ต พัฒนานักกีฬาไปสู่ระดับสากล สนับสนุนการท่องเที่ยวในจังหวัดและสร้างรายได้หมุนเวียนในทุกภาคส่วน ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานเปิดเทศกาลกินเจ 2568 ที่มูลนิธิมหากรุณาธรรมสถาน อำเภอสะเดา ซึ่งปีนี้เป็นวาระครบรอบ 200 ปีของประเพณี โดยมีกิจกรรมโรงทานอาหารเจฟรีปีที่ 14 พร้อมชื่นชมความงดงามที่ส่งเสริมเมตตาธรรม การละเว้นการเบียดเบียนชีวิต และสร้างความสามัคคีในชุมชนและเปิดงานประเพณีถือศีลกินเจที่เทศบาลนครหาดใหญ่ เพื่อให้ประชาชนร่วมปฏิบัติธรรม เสริมบุญบารมี ขับเคลื่อนเศรษฐกิจท้องถิ่นและส่งเสริมการท่องเที่ยว ขณะที่เทศบาลนครสงขลาร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดงานเทศกาลกินเจครั้งที่ 15 ประจำปี 2568 โดยมีนายวิทยาจันเสนะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานเปิดกิจกรรม ส่งท้ายกันด้วย ปลากระพงสามน้ำทะเลสาบสงขลา วัตถุดิบขึ้นชื่อที่ได้รับการยอมรับด้านคุณภาพและรสชาติอันเป็นเอกลักษณ์ พร้อมรับรองมาตรฐาน GAP GI
ลักษณะเด่นของทะเลสาบสงขลาคือแต่ละปีเนี่ยจะมี3น้ำส่งผลให้สัตว์น้ำที่อยู่ในทะเลสาบสงขลาเนี่ยจะมีลักษณะพิเศษนะครับแตกต่างจากที่อื่นเราใช้คำว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลกก็ได้นะครับก็เลยมีรสชาติที่แตกต่าง
เราไม่ต้องใช้เครื่องตีน้ำ น้ำขึ้นลงตามธรรมชาติวันหนึ่ง4 ครั้ง ก็เป็นอากาศที่เป็นธรรมชาติส่วนใหญ่แล้วก็อาหารเราก็เลี้ยงด้วยอาหารธรรมชาติ ไม่มียาปฏิชีวนะ ไม่มี สารเร่งโต เราเลี้ยงก็ด้วยปลาสดเนาะก็มันรสชาติก็จะแตกต่างออกจากที่เลี้ยงทั่วไปเนาะอย่างอยู่ในทะเลเนี่ยเราเลี้ยงเป็นทะเลเปิด มันก็จะได้รับเป็นอาหารที่สัตว์ตัวเล็กตัวน้อยว่ายเวียนมาก็เปิดแสงไฟแล้วก็จะมีเข้าไปในกระชัง อันนั้นก็เป็นอาหารเสริม ซึ่งรสชาติก็เป็นเอกลักษณ์โดยเฉพาะตัวของเขานะ รายได้ก็คือสมาชิกทุกคนกลุ่มนกกายอมี 41 ราย ทุกคนมีกระชังปลาของตัวเอง จะขายปลาให้กับผู้ประกอบการร้านอาหารซะส่วนใหญ่ โรงแรม แล้วก็ผู้บริโภคต่างจังหวัดซึ่งกรุงเทพก็มีส่งได้ทั่วไทยค่ะ โดยจัดการตั้งแต่เบื้องต้นแล้วตั้งแต่ เป็นขึ้นมาปุ๊บเราก็จะหัวรีดเลือด โดยการล้างเลือดออกให้หมดช่องท้องทำให้เนื้อใส เนื้อไม่ติดไม่เหม็นคาวเลือด แล้วก็เนื้อใสเด้ง เพราะว่าทำให้เนื้อขาวสะอาด แล้วก็ถึงจะส่งให้กับผู้ประกอบการต่างๆ ไปถึงปลายทางก็ไม่มีเลือดตกค้าง
กลุ่มรักกอยอนะครับซึ่งเป็นกลุ่มที่ทางหน่วยงานราชการทั้งกรมประมงทั้งจังหวัดสงขลาโดยท่านผู้ว่าเนี่ยให้ความสำคัญกลุ่มนี้นะครับเป็นกลุ่มเหมือนกับกลุ่มนำร่องนะครับแล้วก็เป็นวิสาหกิจชุมชนด้วยนะครับในการพัฒนานวัตกรรมต่างๆไม่ว่าการเลี้ยงหรือการบรรจุภัณฑ์นะครับการรักษาสภาพของเนื้อปลาเราก็ได้ขึ้นทะเบียน GI กับกรมทรัพย์สินทางปัญญาซึ่งก็ผ่านขั้นตอนการตรวจสอบการมาตรฐานต่างๆนะครับก็เพื่อจะได้บ่งบอกถึงเอกลักษณ์ที่ชัดเจนของปลากระพงของสงขลาเราครับนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะมาเลอินโดหรือต่างชาติที่เข้ามาเนี่ยตอนนี้ก็ที่สอบถามนี่ก็ใช้บริโภคปลากระพงเราอยู่แล้วแต่เราทำ gastronomy ให้มันเด่นชัดขึ้นนะครับเป็นสากลขึ้นยังไงก็มั่นใจว่าเราเป็นได้นะครับผมว่าปลาหรือสัตว์น้ำในทะเลสาบสงขลาเนี่ยหลายชนิดก็เป็นได้หมดเลย
ก็อยากจะให้พี่น้องชาวไทยทุกๆท่านที่ยังไม่ได้ลองชิมรสของ ปลาสามน้ำทะเลสาบสงขลาลองมาชิมรสชาติว่าจะแตกต่างจากที่อื่นได้อย่างไร
ของเราเนี่ยเนื้อหวานนะครับละมุนลิ้นนะครับแล้วเนื้อนุ่มนะครับก็ถ้านึกภาพไม่ออกก็ต้องมาชิมครับต้องมาชิมสักครั้งหนึ่งในชีวิตก็มาเที่ยวสงขลาแล้วมากินปลากระพงสามน้ำนะครับ